ที่ PIM เราให้นักศึกษาเรียนรู้ธุรกิจจากประสบการณ์จริง
ครับผมนี่คือ back server ของ True นะครับครับเราจะเซตเขาอยู่
นักศึกษาคะ Bank of China ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีน
您有什么需要帮忙吗？
我想汇款到上海。
ทุกเดือนเราต้องทำ Product Selection เพื่อคัดสินค้าและจัดส่งให้
ประสบการณ์จากองค์กรที่มีคุณภาพ หล่อหลอมให้บัณฑิตที่นี่ พร้อมทำงานอย่างมืออาชีพ สถาบันการจัดการ PIM